ตัวนี้เขาเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ แต่ตัวนี้เขาเป็นตัวที่เหมือนด่างน้อยนะคะ นุ่นจะนำมาจำหน่ายในนามเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ นี่พี่ๆท่านไหน อยากลองรับไปเลี้ยงนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เนี่ยเขาก็จะมี ประกายติดแบบนี้เลยนะคะ ราคาดีมากๆเลย เดี๋ยวนุ่นจะมาเริ่มกันที่ต้นแรกให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกวักด่างนะคะพี่ๆนี่นะคะ อุ้ยลม ตัวนี้เป็นกวักด่างนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูลายเนาะนี่ ตัวนี้จะเป็นด่างออกขาวนะคะ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ดูลำต้นนะคะ แข็งแรงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทุกต้นนะคะ นุ่นมีแค่4กระถางนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กันที่ต้นแรกเลย ตัวนี้นะคะ ต้นที่1นะคะ ราคากระถางละ250 บาทนะคะ มี4กระถางราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ